หรอครับ
ครับขออนุญาตเรียนสายคุณสันติ ครับกระผมนายสิริพงษ์เกตแก้วติดต่อมาจากบริษัท AIS Advanced Info Service นะครับ พอดีว่าติดต่อมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ได้มีการลงทะเบียนภายใต้ชื่อของคุณสันติภาพอีกหนึ่งหมายเลขเป็นเบอร์ 0812697151 ไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้คุณสันติภาพยังมีการใช้งานเบอร์นี้อยู่หรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ได้ใช้แล้วครับ
ไม่ได้ใช้งานหรอครับ ครับถ้าคุณสันติภาพแจ้งว่าปัจจุบันนี้นะครับไม่ได้มีการใช้งานเบอร์ดังกล่าวกระผมนะครับต้องขออนุญาตนะครับชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับเบอร์ดังกล่าวให้ทราบก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเบอร์ดังกล่าวได้มีการลงทะเบียนเปิดซิมภายใต้ชื่อของคุณสันติภาพหมายเลขบัตรประชาชนที่ลงทะเบียนเข้ามากระผมขออนุญาตแจ้ง4ตัวท้ายนะครับ ลงทะเบียนเข้ามาเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2567 เวลา 13:45 น.ที่ AIS Shop เซ็นทรัลจังหวัดนครสวรรค์ ในส่วนตรงนี้คุณสันติภาพได้มีการลงทะเบียนเข้ามาไหมครับ
อ่าครับใช่ครับ
อะไรนะครับ
อ่าใช่ครับผมไปเปิดซิมใหม่ที่นั่น
อ๋อเป็นคนเปิดซิมด้วยตัวเองเหรอครับเปิดให้พ่อใช้เหรอครับ
อ่าลงทะเบียนไออะไรอะ ดิจิมอน
ดิจิมอน
ใช่ใช่ครับไปลงทะเบียน
มันเป็นซิมโทรศัพท์นะครับไม่ใช่เงินรัฐบาลดิจิมอนปัญญาอ่อนไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมเปิดให้คนที่บ้านคือคนที่บ้านเขาไม่มี มือถือแล้วก็จะเอาเบอร์เนี้ย
แล้วทำไมต้องไปเปิดอยู่ที่นครสวรรค์ด้วยครับ
อ้าว ก็คือตอนนั้นไปเที่ยวไอ้ บึงบรเพชรครับไอ้ไหว้พระพุทธชินราชที่แถวนั้น
ครับ แต่ว่าเลขบัตรประชาชนเนี่ยคนอยู่ชลบุรีไม่ใช่เหรอครับ
มันคือมันสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นในความหมาย
อ๋ออันนี้ใช่เรื่องแต่งขึ้นมาใช่ไหมครับ
จะไปแต่งทำไม ก็เปิดขึ้นมาดิครับ
แต่เบอร์นี้เปิดวันที่เท่าไหร่ครับ
นานแล้วครับ จำไม่ได้
นานเหรอครับแต่เบอร์นี้ลงทะเบียนเข้ามาเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมนะครับนานอยู่แล้วครับ 2567
ก็นั่นแหละก็คือเปิดแล้วก็นี้ก็ลงทะเบียนในไทยรัฐ
ก็คือว่าตรงนี้คุณเปิดเข้ามาด้วยตัวเองใช่ไหมแล้วก็เบอร์นี้เนี่ยได้มีการชักชวนบุคคลอื่นลงทุนเล่นการพนันนี่ก็คือคุณเองใช่ไหม
ไม่เกี่ยว ไม่
ไม่เกี่ยวเอ้าไม่เกี่ยวได้ไงก็เป็นเบอร์ของคุณเนี่ย
อ๋อเหรอ นะครับ แล้วยังไงต่อ
เอ้าอันนี้คุณเป็นคนทำเองใช่ไหม แล้วก็จัดกลุ่มอะไรเนี่ยจัดตั้งกลุ่มเกี่ยวกับสื่อลามกอนาจารเนี่ยกลุ่มเกย์ยึดตูดสดอะไรเนี่ย
มีด้วยเหรอครับ
มีครับ ชักชวนบุคคลอื่นร่วมเล่นการพนันและมีการชักชวนบุคคลอื่นนะครับเข้าร่วมกลุ่มเว็บโป้จุดตูดชายอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไม่มีอันนั้นไม่มี
เอาชื่อกลุ่มเนี่ยเห็นไหมชื่อกลุ่มสันติภาพ เนี่ยชื่อกลุ่มเนี่ย
อ่าครับครับเดี๋ยวผมไปตรวจสอบดู
อ้าว อะไรครับเนี่ยคุณบอกว่าคุณเป็นผู้เปิดใช้งานเองก็ต้องเป็นคุณเองใช่ไหมล่ะ
อ่าครับ ใช่ครับ
เอาคุณเป็นคนแบบนั้นเลยเหรอคนจัดตั้งกลุ่มลามกอะไรแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอ้โหชอบอะไรแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ถ่ายคลิปสไลด์หนอนตัวเองลงกลุ่ม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวผมให้น้องผมติดต่อไปเผื่ออยากเข้ากลุ่มสไลด์หนอนของคุณนะครับ
ได้ได้